สวัสดีครับนักเรียนครับวันนี้พบกับครูประจวบเข็มทองนะครับในการจัดรายการสอนออนไลน์ วิชาสุขศึกษา ชั้นศึกษาปีที่ 5 สาระการเรียนที่ 4 การสร้างเสริมสุขภาพ สมรรถภาพ และการป้องกันโรค หน่วยการเรียนที่ 9 การปฏิบัติตนตามหลักสุขแห่งชาติ เหมือนเดิมครับวันนี้เราจะเรียนเรื่องสุขบัญญัติแห่งชาติ 10 ประการครับพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยครับนักเรียนครับ การปฏิบัติตนตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาติ ความหมายสุขบัญญัติแห่งชาติ สุขบัญญัติแห่งชาติหมายถึงข้อกำหนดพื้นฐานของเด็ก และเยาวชน ตลอดจนประชาชนทั่วไปที่พึงปฏิบัติ อย่างเป็นประจำสม่ำเสมอ จนเป็นสุขนิสัย ส่งผลให้มีสุขภาพดีทั้งร่างกายจิตใจและสังคม มาดูหลักสุขบัญญัติแห่งชาติ ข้อที่ 1ดูแลรักษาร่างกายและของใช้ให้สะอาด ทำอะไรกันบ้างครับ 1ครับอาบน้ำชำระร่างกายด้วยสบู่ น้ำสะอาด รวมทั้งบริเวณอวัยวะเพศเช็ดตัวให้แห้งอย่างน้อยวันละ1ครั้ง 2ครับ ตัดเล็บมือเล็บเท้าให้สั้นและดูแลรักษานิ้วมือนิ้วเท้าให้สะอาดอยู่เสมอ 3. สระผมด้วยยาสระผม ล้างผมด้วยน้ำเปล่าให้สะอาดและเช็ดผมให้แห้ง ก็เลยดูภาพประกอบได้นะครับ 4. ขับถ่ายอุจจาระให้เป็นเวลา หลังขับถ่ายควรทำความสะอาดโถส้วม และล้างมือให้สะอาด 5. ครับสวมใส่เสื้อผ้าที่สะอาด ไม่อับชื้น ไม่สวมเสื้อผ้าซ้ำ และดูแลของเครื่องใช้ส่วนตัวให้สะอาด สุขบัญญัติแห่งชาติข้อที่ 2 รักษาฟันให้แข็งแรงและแปรงฟันทุกวันอย่างถูกต้อง 1. แปรงฟันอย่างถูกต้องอย่างน้อยวันละ2ครั้ง และเลือกใช้ยาสีฟันที่มีส่วนผสมของฟลูออไรด์ เพื่อป้องกันฟันผุ เราเลยดูภาพประกอบครับ 2. ไม่รับประทานขนมที่มีรสหวานจัดหรือเหนียวติดฟัน เช่นทอฟฟี่ ช็อกโกแลต เพราะจะทำให้ฟันผุ และไม่ใช้ฟันกัดฉีกของแข็งหรือเหนียว ข้อ 3 ตรวจสุขภาพปากและฟันเป็นประจำอย่างน้อยปีละครั้ง นักเรียนดูภาพประกอบนะครับทั้งสองข้อได้เลยนะครับ ต่อไปครับสุขบัญญัติแห่งชาติข้อที่ 3 ล้างมือให้สะอาดก่อนกินอาหาร และหลังการขับถ่าย นักเรียนต้องล้างมือด้วยสบู่ให้สะอาดทุกครั้ง ก่อนกินอาหาร และหลังการขับถ่าย หรือหยิบจับสิ่งของเครื่องใช้ ที่มีฝุ่นละอองสกปรก รวมทั้งสารเคมีที่เป็นอันตราย มาดูขั้นตอนการล้างมือถูกวิธีครับ 1. การล้างมือสะอาดอย่างถูกวิธีนะครับ 1 ครับ ฝ่ามือถูกัน นักเรียนลองทำได้เลยนะครับ 2. ฝ่ามือถูหลังมือและนิ้วถูซอกนิ้ว 3. ฝ่ามือถูฝ่ามือ และนิ้วถูซอกนิ้ว 4. หลังมือ หลังนิ้วมือถูฝ่ามือ 5. ครับ ถูนิ้วหัวแม่มือโดยรอบด้วยฝ่ามือ 6. ปลายนิ้วมือถูขวางฝ่ามือ และ 7 ครับ ขั้นตอนสุดท้าย ถูรอบข้อมือ นักเรียนดูภาพประกอบได้นะครับ ทั้ง 7 วิธีนี้คือขั้นตอนการล้างมือที่ถูกวิธีครับ นักเรียนสามารถนำไปปฏิบัติได้เลยนะครับ สุขบัญญัติแห่งชาติข้อที่ 4 กินอาหารสุกสะอาด ปราศจากสารอันตราย และหลีกเลี่ยงอาหารรสจัดสีฉูดฉาด 1 ครับ เลือกซื้ออาหารที่สดสะอาด ปลอดจากสารพิษ และซื้อตามฤดูกาล หรือหาง่ายในท้องถิ่น เพื่อให้ได้อาหารที่สดมีคุณภาพดีและราคาไม่แพง 2 ครับ รับประทานอาหารครบ 5 หมู่ และหลากหลาย เพื่อให้ได้สารอาหารครบถ้วน และควรดื่มน้ำสะอาดอย่างน้อยวันละ 8 แก้ว เพื่อร่างกายมีการเติบโตที่ดี ข้อ 3 ครับ รับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆ ใช้ช้อนกลาง ในการรับประทานอาหาร ไม่รับประทานอาหารสุก สุกๆ ดิบๆ หรืออาหารประเภทหมักดอง มีสารฉูดฉาด และอาหารที่ปิ้งย่างจนไม่เกรียมนะครับ ต่อไปครับ สุขบัญญัติแห่งชาติข้อที่ 5 งดบุหรี่สุราสารเสพติดการพนัน และการสัมสอนทางเพศ 1. ไม่ยุ่งเกี่ยวกับสารเสพติดทุกประเภทด้วยการไม่คิดทดลอง ไม่เชื่อคำสั่งสอนของเพื่อน รวมทั้งไม่เล่นการพนัน และไม่ใกล้ชิดผู้เล่นการพนัน ข้อ 2 ปฏิบัติตามวัฒนธรรมไทย ผู้ชายต้องรู้จักให้เกียรติผู้หญิง และผู้หญิงต้องรู้จักรักนวลสงวนตัว ไม่ชิงสุกก่อนห่าม ไม่ลี้ลักในวัยเรียนโดยเด็ดขาด ต่อไปครับ สุขบัญญัติแห่งชาติข้อ 6 สร้างความสัมพันธ์ในครอบครัว 1. ทุกคนในครอบครัวรับผิดชอบต่อหน้าที่ ที่ตนเอง หน้าที่ของตนเองเมื่อมีปัญหาต้องร่วมกันแก้ไขโดยยึดหลักประชาธิปไตยในครอบครัว และรู้จักช่วยเหลือกัน เช่น ช่วยกันทำงานบ้าน หรือดูแลกันเมื่อเจ็บป่วย 2ครับ ทุกคนในครอบครัวทำกิจกรรมร่วมกันเป็นประจำ หรือจัดให้มีโอกาสพิเศษในครอบครัว เช่น งานวันเกิด วันจบการศึกษา ทำกิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา นอกจากนี้ควรมีความรัก ความห่วงใย มีน้ำใจ และเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกันครับ นักเรียนดูรูปภาพประกอบได้นะครับ สุขบัญญัติแห่งชาติข้อที่ 7 ป้องกันอุบัติภัยด้วยการไม่ประมาท 1 ครับ จัดบ้านเรือนให้สะอาดและมีระเบียบ ดูแลรักษาอุปกรณ์และเครื่องมือเครื่องใช้ในบ้าน ให้อยู่ในสภาพดี ระมัดระวังการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า และกิจกรรมที่ต้องใช้ไฟ ข้อ 2 ครับ ปฏิบัติตามกฎจราจร และกฎระเบียบของสถานที่ต่างๆ ไม่เข้าไปอยู่หรือเล่นในสถานที่ที่อันตราย นักเรียนดูรูปภาพประกอบนะครับ สุขบัญญัติแห่งชาติข้อที่ 8 ออกกำลังกายสม่ำเสมอ และตรวจสุขภาพประจำปี 1. ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งควรเลือกกิจกรรมที่เหมาะสมกับเพศและวัย 2. ตรวจสุขภาพด้วยการชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูง ตรวจสุขภาพฟันหรือโรคต่างๆอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ทราบการเติบโตและความผิดปกติของร่างกาย ต่อไปครับ สุขบัญญัติแห่งชาติข้อที่ 9 ทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอ 1. ทำกิจกรรมที่ทำให้จิตใจร่าเริงแจ่มใส เช่น เล่นกีฬา เล่นดนตรี ดูรูปภาพประกอบได้นะครับนักเรียนครับ 2. ครับ พักผ่อนด้วยการทำกิจกรรมที่ผ่อนคลายอารมณ์ เช่น ดูภาพยนตร์ อ่านนิทาน 3. เมื่อมีปัญหาหรือรู้สึกไม่สบายใจ ควรปรึกษาคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองเพื่อช่วยกันแก้ปัญหาครับ 4. จัดบริเวณบ้าน สิ่งแวดล้อมในบ้านให้น่าอยู่ 5. มองโลกในแง่บวก รู้จักเห็นใจ และให้อภัยผู้อื่น ฝึกนั่งสมาธิให้จิตใจสงบ และข้อสุดท้ายครับ สุขอย่างชาติข้อที่ 10 มีสำนึกต่อส่วนรวมร่วมสร้างสรรค์สังคม 1 ครับ ทิ้งขยะในที่รองรับและกำจัดขยะในบ้านทุกวัน โดยคัดแยกประเภทขยะก่อนนำไปทิ้ง และไม่ปล่อยน้ำเสียลงสู่แม่น้ำลำคลอง 2 ครับ ใช้น้ำและไฟฟ้าอย่างประหยัด หลีกเลี่ยงการใช้วัสดุทำให้เกิดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม เช่น โฟมและพลาสติก 3 ครับ มีส่วนร่วมในกิจกรรมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในชุมชน เช่น ปลูกต้นไม้ ทำความสะอาดแหล่งน้ำ และกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย นักเรียนดูรูปภาพประกอบได้นะครับ เอาละครับ เสร็จแล้วครับ สุขบัญญัติแห่งชาติทั้ง 10 ข้อ การบ้านวันนี้ครับ ข้อ 1 ให้นักเรียนอ่านหนังสือ การปฏิบัติตนตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาติ หนังสือศึกษาชั้นศึกษาปีที่ 5 เพิ่มเติม ข้อ 2 ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดการปฏิบัติตนตามหลักสุขบัญญัติในหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่ 167 ให้ถูกต้อง